นอนหลับไม่สนิทอาจไม่ใช่แค่เรื่องหมอนหรือที่นอน แต่คลื่นรบกวนจากมือถือ Wi-Fi หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รอบตัว ก็มีส่วนทำให้สมองเราพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ ลองสังเกตดูสิว่า ก่อนนอนเรายังเลื่อนโทรศัพท์ เปิดทีวีหรือวางมือถือไว้หัวเตียงอยู่หรือเปล่า คลื่นเหล่านี้อาจไปรบกวนคลื่นสมอง ทำให้หลับไม่ลึก ตื่นง่าย และรู้สึกไม่สดชื่นตอนตื่นเช้า วิธีง่ายๆที่ช่วยให้หลับสบายขึ้นคือ ปิด Wi-Fi ปิดมือถือ หรือวางให้ห่างจากตัวอย่างน้อย 1 เมตรก่อนเข้านอน รวมถึงปิดไฟให้สนิท ลดเสียงรบกวน และหากเป็นไปได้ลองเปิดเพลงคลื่นสมองแบบ Alpha หรือ Theta แทน จะช่วยให้สมองผ่อนคลายและเข้าสู่โหมดหลับลึกได้ไวขึ้น ใครที่นอนหลับยาก ลองเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆแค่นี้ ชีวิตอาจเปลี่ยนไปด้วยความสบายทุกค่ำคืนก็ได้